I'ma tell you the ins and outs, how I run it on bands. I need that bag today, so I got time to be tripping and writing no love song.
มาแล้วครับผมอาวุธไซบ็อกปีศาจเจนนอนนะครับผมสามารถสุ่มได้ที่เนี่ยครับผม Lucky Royale เลยครับเป็น skin ปืน M4A1 ใหม่ครับผมโคตรเท่อย่าลืมไปสุ่มกันเยอะๆนะมาแล้ว skin บิสตันล่าง2นะครับผมสามารถเติมเพชรแล้วรับไปเลยฟรีๆสำหรับ skin นี้อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับสำหรับ skin นี้ครับครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็อยู่ผมอีกแล้วเช่นเคยกี่น้อยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาอัปเดตการตั้งค่าต่างประเทศอีกแล้วเช่นเคยนะครับก็สำหรับการตั้งค่านะครับผมก็ขอแจ้งรุ่นก่อนเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับรุ่นนะครับผมเป็นทางด้านของ vivo oppo Huawei นะครับผม Realme Xiaomi Asus iPhone Samsung ประมาณนี้ครับผมก็ไปดูในส่วนการตั้งค่ากันเลยนะครับผมแล้วก็ไปที่การตอบสนองนะครับผมปรับมองรอบๆเป็น 97 ครับผมกล้อง Red Dot 90 scope 2 93 scope 4 87 AWM แล้วแต่จะชอบปรับเป็น 87 ลองดูครับเนาะก็ลองไป test ลองไปยิงดูถ้ามันลากง่ายยิงหัวง่ายขึ้น ก็คอมเมนต์ล่างคลิปกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมก็จะมีการอัปเดตการตั้งค่ามาเรื่อยๆนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมไปกดติดตามที่ช่องของน้องชายของผมด้วยนะครับทำคลิปเกี่ยวกับอัพเพลงไฮไลท์ Free Fire อะไรประมาณนี้แล้วก็ทำคลิปเกี่ยวกับไฮไลท์ด้วยอย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะลิงก์อยู่ล่างคลิปด้วยนะครับผมนะ ก็ผมมีเกมเกมหนึ่งมาให้เล่นด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผมเป็นเกมเล่นแล้วได้เงินจริงนะครับผมและก็เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะครับต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมเกมก็ใครที่อยากเล่นล่างคลิปลิงก์อยู่ล่างคลิปกดเข้าไปเลยครับลิงก์อยู่ล่างสำหรับเกมนี้เลยนะครับผมก็มีเกมแบบมากมายให้เล่นนะผมสำหรับ เว็บนี้นะผมก็จะเป็นปั่นในตู้สล็อตแล้วกันนะครับผมนะก็จะเริ่มทำการปั่นนะครับผมนะปั่นไปเรื่อยๆเลยนะครับก็เนี่ยก็ปั่นไปเลยเนี่ยผมนี่เลยโอเคผมก็ปั่นไปเรื่อยนะครับแล้วเนี่ยก็โอ้โหแตกนะครับก็แบบแตกไปเรื่อยโอ้โหแตกเยอะอยู่นะครับก็แบบ เป็นแบบ แตกโคตรแตกดีนะแตกดีแล้วผมเราสามารถแบบเลือกเครดิตได้ด้วยนะเลือกเครดิตในการสุ่มได้ด้วยนะครับผมนะ จะสุ่มเท่าไหร่นะครับผมแล้วแต่เลยนะครับผมนะก็สุ่มไปเรื่อยเลยเนี่ยปั่นไปเรื่อยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นตู้สล็อตเป็นอะไรมากมายหลายอย่างนะครับผมนะลิงก์อยู่ล่างคลิปนะสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ผม ก็ปั่นไปเลยครับเนี่ยกดปั่นไปเลยนี่ไงคูณ8ครับเนี่ยคูณ10ด้วยโอ้โหเรียบร้อยคูณ10อีกนี่ คูณ10อีกครั้งครับคูณ12โอ้ย12เฮ้ย4เฮ้ย48คูณ12เฮ้ย เฮ้ยไม่จบอีกโอ้โห วินเลยฮะ โอ้โหซุปเปอร์ฮะใช่ไหม สุดยอดเลยสุดยอดเลย เนี่ยครับก็ปั่นไปเรื่อยๆเลยครับถ้าใครมีเครดิตเยอะก็ปั่นเรื่อยๆยาวๆเลยครับถ้าใครมีน้อยก็เล่นตามน้อยครับใครมากก็เล่นตามมากครับแต่ย้ำเลยนะครับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับควรได้รับคำแนะนำนะครับผมนะเนี่ยเลยก็ปั่นไปเรื่อย ปั่นไปอีกเนี่ยปั่นไปฮะเนี่ยคูณ20ครับผมนี่ เฮ้ยเฮ้ยมาได้ไงโอ้โหมาได้ไง ปั่นไปอีกครับเนี่ยอ๋อปั่นอ๋อปั่นอะไรเงี้ย ปั่นเนี่ย มีมากมายเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นสล็อตมีสล็อตหลายรูปแบบมากครับผมมีทั้งรูปแบบนี้แล้วก็มีโคตรเยอะรูปหลายแบบโคตรเยอะอ่ะเดี๋ยวผมปั่นไปเลยเดี๋ยวผมปั่นยาวๆนะครับผมทั้งปั่นทั้งพูด <laughs> ปั่นไปเลยครับเนี่ย ปึ๊บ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 โอ้แตกจนได้ฮะนี่ ปั่นไปนานเลยกว่าจะแตก <laughs> โอเคเนี่ยนี่ไงเนี่ยไง แตกรัวๆครับผมแต่ตอนที่แตกมันจะแตกแบบเบิ้ลมากนะเบิ้ลแบบเหมือนกับเราแบบ มันคล้ายๆแบบมันเป็นตู้สล็อตแต่ว่ามันเป็นแบบยังไงวะมันเป็นแบบ แบบ เป็นเกมแบบที่เราแบบเคยเล่นกันใช่ไหม <laughs> เกมที่มันแบบเป็นตัวไอที่แบบเราเล่นแบบ เกมผลไม้อะที่มันแบบปึ๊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 บมันครบตามจำนวนมันครบ3ใช่ไหมมันครบ3มันก็จะแตกนี่ไง โอ้โห big win เหรอ big win อ่ะโอเค มันมีทั้งแบบสล็อตทั้งแบบอะไรมากมายมีมากมายนะเกมนี้มากมายครับผมนะเลือกเล่นเลยตามสบายตามใจชอบเลือกเล่นได้เลยนะครับสำหรับเกมนะมีแบบมากมายอ่ะใครที่อยากเล่นก็อย่าลืมลิงก์อยู่ล่างคลิปนะครับลิงก์อยู่ล่างคลิปเลยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผมเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมนะ นี่ครับผมนะนี่เนี่ยก็สุ่มไปเลยหมุนไปเรื่อยๆนี่ครับหมุนก็การเล่นก็ไม่ยากเลยครับแค่กดเข้าไปที่เกมที่เราต้องการเล่นแล้วก็มีเครดิตนะ กดเข้าไป ที่เกมต้องการที่เราเล่นอ่ะแล้วก็กดปั่นกดอะไรเลยถ้าเป็นตู้สล็อตก็กดปั่นนะครับถ้าเป็นแบบ ตู้แบบนี้เราก็กดมันก็ไม่มีอะไรซับซ้อนกดแค่ปุ่มเดียวให้หมุนไปหมุนไป <laughs> กดหมุนให้มันหมุนไปอ่ะมันมีกลุ่มอะไรให้กดก็กดไปเลยมันมีแค่ปุ่มเดียวเลยให้กดนะครับ แล้วก็กดไปเรื่อยๆเลยครับ ยังไงแตกแตก แตกครับผมนี่แตกโอ้โห big win อีกแล้ว big win อีกแล้วฮะ ปั่นไปเลยปั่นไปเลยเราสามารถถอนได้ด้วยนะครับถ้าเราแบบได้ตังค์แล้วจาก เกมอ่ะเราก็สามารถถอนออกมาได้เลยนะครับ นี่ครับนี่ครับ คูณ28ใช่เหรอเป้งโอ้ย อุ้ยคูณ28โอ้ย8 200วิน เท่าไหร่วะ300ฮะ คูณ28โอ้ยเอาเฮ้ย ให้2,000อะวินฮะโอ้โหวินอีกแล้วบิ๊กวินนี่ครับ2,600เนี่ย นี่ครับผม มีเยอะเลยเนี่ยก็คลิกเข้าไปที่สูสีแดงอ่ะเห็นไหมคลิกเมื่อกี้น่ะคลิกเข้าไปตรงที่สีแดงอ่ะมันก็จะ เริ่มเกมแล้วก็มาหมุนตรงเนี้ยเห็นไหมเป็นรูปหมุนอ่ะ เป็นรูปหมุนหมุนหมุนอ่ะเป็นรูปเหมือนวงกลมหมุนหมุนอ่ะอยู่ กลางแบบตรงกลางด้านล่างอ่ะเห็นไหมครับก็กดไปเลยกดหมุนกดหมุนไปเลยนะครับ หมุนไปตามที่ใจต้องการหมุนครั้งหนึ่งก็จะเสียเครดิตตามจำนวนที่เราหมุนนะครับครั้งต่อครั้งครั้งต่อครั้งโอเคประมาณนี้นะครับ มันก็ออกแนวประมาณแบบตู้สล็อตนั่นแหละครับก็สุ่มไปเลยครับเนี่ย นี่ครับก็กดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับกดไปเรื่อยๆเลย ป้อมแตกโอเค สวย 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 สวยสวยสวยครับ เป้งโอ้โหหมด ดึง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 อ๋อไม่ทำไมลดเครดิตเดี๋ยวลดเครดิตเนี่ย โอเคเนี่ยครับผมเนี่ยจะเป็นเนี่ยนะเรากดตรงเนี้ยครับผมถ้าเราจะเปลี่ยนเกมก็ได้นะผมนะ สลับเกมมาเล่นก็ได้ครับผมถ้าเราเล่นแบบมันไม่ค่อยแตกอ่ะ มันเกมนี้ไม่ค่อยแตกเราก็สลับไปสลับมาก็ได้นะครับผมนะเผื่อมันแบบแตกเยอะไง นี่ครับ เอาผมนี่ก็ปั่นไปเลยครับสำหรับใครที่อยากเล่นก็อย่าลืมลิงก์อยู่ล่างคลิปนะครับเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม นี่ครับผมปั่นไปปึ้มแตกโอ้ไม่แตกแตกอันเดียว <laughs> อันเดียวเองเหรอ เอาไม่แตก เอานี่ไงแตกนะ นี่ไง เอา แตกคูณแค่14อ๋อคูณ14เฮ้ย18อยู่เว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนคูณ18นี่ไง นี่ไงโอ้ย2,000 กว่านี่ไงบิ๊กวิน 2,160เจ้า หมุนต่อครับหมุนต่อเป้ง เป้ง นี่ไงคูณ22นัดนี้22เลยอู้3,900แล้วเนี่ยครับผมแล้วกดปุ๊บถ้าเราเล่นเกมไหนเราก็แบบเลือกเล่นได้เลยนะกดออกแล้วก็ไปเล่นเกมอื่นได้เลยครับผมนะเล่นยาวๆได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับก็ลิงก์โหลดอยู่ล่างคลิปเหมือนเดิมครับเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม ปั่นไปเลยปั่นไปเลยปั่นไปเลยคูณ8ล้อเป้งเป็น10แล้วครับ คูณอีกไหม เอ้ยคูณ10แค่นี้เอา12 12อยู่เอาหอมปากหอมคอ เท่าไหร่นะหอมปากหอม300ฮะ มีอีกไหมครั้งนี้ปุ่มโอ้ยคูณเป็น12คูณอีก6โอ้ย72หมดครับโอ้โหอยู่ประมาณนี้360ไปอีก นี่อ่ะวินตานี้วิน โอ้โหไม่วินตานี้ต้องวิน ไม่วินตานี้ต้องวิน นี่ไงมันต้องวินแล้ว2-2ต้องวินแล้วเป็นคูณ16ครับ Big Win 1,280ประมาณนี้ครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเกมเนี่ยครับผมนะถ้าใครอยากเล่นก็อย่าลืมนะลิงก์โหลดอยู่ล่างคลิปนะครับเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมนะอุ้ยแตกอีกแล้วฮะนี่ครับ แตกอีกแล้ว แล้วก็หมุนไปอีกครับหมุนสุ่มไปโอ้3,700เนี่ย อยากเล่นเกมไหนแล้วก็กดไปเรื่อยครับอยากเล่นเกมไหนแล้วก็ออกไปเล่นเกมนั้นนะครับผมมีเกมมากมายให้เลือกเล่นนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นลิงก์อยู่ล่างคลิปเหมือนเดิมครับลิงก์อยู่ล่างคลิปนะครับเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ ประมาณนี้โอ้โหแตกเยอะจังโอ้โห
อุ้ยเหี้ย
เท่าไหร่วะคูณ4เองเหรอ นี่ไงโอ้โห
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
แตกเป็นแถวอ่ะ
โอ้โหเหี้ย
เอ้ย 6,000 เฮ้ยหมื่นไหมตอนนี้ต้องหมื่น
ไม่ได้
อีก 2,200บวกอีก
เฮ้ย เหี้ย
อุ้ย
เว้ยซื้อทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยเหี้ย
โคตรสุดคุณดู
เออ
อุ้ยเท่าไหร่วะอุ้ยเฮ้ย12,000เลยเหรอ เฮ้ย
พอ
เยอะขาดนี่เหรอ ซุปเปอร์ครับผม ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นก็อย่าลืมครับลิงก์โหลดอยู่ล่างคลิปนะครับผมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับก็อย่าลืมกันด้วยนะครับผมสำหรับเกมนี้เล่นแล้วได้เงินจริงครับผมแต่ต้องเด็กต่ำกว่า
450เลยพร้อมลดให้
18 ปีควรได้รับคำแนะนำลิงก์อยู่ล่างคลิปนะผมสามารถถอนตังออกมาได้นะครับผมนะก็ฝากกันด้วยนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมมาฝากกันด้วยนะครับผม
ลดให้